เอารีบหยิบเร็วๆ แหม ข้างนะคะข้าง อ่ามาดูมาชมข้างกันค่ะวันนี้ น่ารักมากเลยมันน่ารักมากเลย มีมารยาทดีค่ะไม่ดื้อไม่ซนเลยค่ะ เดี๋ยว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  เอาลงมาเอาลูก เอา กินให้หมด โอ้อย่าแย่งกันดี ไปขึ้นไปก่อนอันน่ะ โอ้ จะทิ้งทำไมน่ะ อะ เอาเยอะจังตัวอื่นไม่ได้เอาดิ หมดแล้วอะลูก เอาตัวเล็ก เอา เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมดแล้ว หมดแล้วลูก เดี๋ยวแม่ดูก่อนนะ